พาท่านผู้ชมไปดูพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน และมีการประกาศวาระการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินครับ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน และประกาศวาระการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ที่ศาลาประชาคมบ้านหนองตามิตรตำบลหนองเหียงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี โดยมีนายอำนาจเจริญศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ร่วมในกิจกรรม ซึ่งปัจจุบันนี้จังหวัดชลบุรีก็มีหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 294 แห่งนะครับ ต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินปี 2567 จำนวน 11 แห่ง และคงเหลือหมู่บ้านชุมชนที่ต้องทำต่อไปอีก 745 แห่ง โดยจังหวัดชลบุรีก็จะบูรณาการและสร้างความร่วมมือกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่ ในการขับเคลื่อนหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามนโยบายของทางรัฐบาล โดยกระทรวงมหาดไทยให้สำเร็จครอบคลุมทุกหมู่บ้านชุมชนต่อไป โดยสำหรับกิจกรรมคราวนี้ก็มีการประกาศวาระจังหวัดการจัดตั้งหมู่บ้าน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย มอบป้ายหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 14 หมู่บ้าน หลังจากนั้นคณะก็ร่วมลงพื้นที่ไปครับที่แปลงโคกหนองนาของนางทวีทรัพย์รองวัง เป็นชาวบ้านที่บ้านหนองตามิตรหมู่ 7 ตำบลหนองเหียง ไปดูความสำเร็จในการขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนาในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะฮะ